สวัสดีค่ะ วันนี้ไป ซื้อของมา ลุกไหวก็เลยไปหน่อยนะคะ ไปหาซื้ออุปกรณ์ไปหาซื้อต้นไม้ดอกไม้ แต่ว่าเออไม่ได้อะไรเยอะเลย ดอกไม้ยังยังไม่มีเท่าไหร่ก็เลยได้แต่อุปกรณ์การทำสวน อะไรนะคะ ดูว่าได้อะไรมามั่งวันนี้ นี่คือหอมแขกบ้านเรา แต่ที่นี่เขาเรียกชะลดเลย นะคะ เดี๋ยวก็จะเอามามาปลูกลองดูนะ ว่าจะ อันนี้เพิ่งลองครั้งแรก แต่ก่อนนี้เคยหอมหัวใหญ่เคย แต่นี้ยังไม่เคยลองเอาลองปลูกดูนะคะ แล้วก็ ก็จะได้กล้ากล้าพริก อันนี้พริกที่นี่นะคะ มันเป็นพริกเม็ดเล็กที่แบบบางทีเขาก็ปลูกโชว์ในบ้าน หรือว่าเราก็กินได้เหมือนกัน แต่มัน อ่ายังไม่เคยลอง อันนี้ก็เอามาลองครั้งแรกนะคะ ชื่ออะไรในพริกอะ Piment Patio Piment Patio ในชื่อชื่อชนิดของพริกนะคะ อันนี้เป็นพริกแบบ จากสเปนนะคะ ก็จะเป็นพริกเม็ดยาวๆแบบนี้ก็จะลองปลูกดู นะคะ ส่วนพริกไทยนี่ของไทยในต้นกล้าของไทยนี่ยังยังไม่มีแต่ว่าเพื่อนที่นี่เขาเขาเขากล้าพริกไว้อยู่เดี๋ยวถ้าถึงเวลาก็จะเอามาปลูก อันนี้ได้มาสองต้นค่ะ เอามาลองดูนะคะทุกคน มาสองต้น อันนี้ใช่ไหม อันนี้บ้านเราก็คือโหระพา แต่ที่นี่เขานี่ใครเขาเรียกว่าไตเซบาซิกุมนะคะ อันนี้นะ อ่า อันนี้เขากล้าไว้แล้วก็เลยเอา ก็เลยเอาลองมามาปลูกที่เขากล้าไว้แล้วเราไม่ต้องกล้านะคะ ก็เลยเอามา อืม อ่าทีนี้จะให้ทุกคนดูว่า ไอ้ผักพืชผักสวนครัวได้อะไรมามั่งนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ กะหล่ำปลีบ้านเราที่นี่เขาเรียกสปิสโกลนะคะ แล้วก็ถั่ว ถั่วบ้านเราป้าภาคอีสานอีสานเขาเรียกบอกถั่วพุ่มถั่วที่เขาปลูกแล้วมันมันมันเขาไม่ทำ อ่า ทำเขาเรียกไม่ทำค้างทำอะไรภาษาอีสานเขาเขาว่าเออเทศค้างมันประมาณนี้นะคะ เนี่ยได้มาเนี่ยก็ลองดู อันนี้เป็น เอ่อ ผักชีนะคะ ผักชีนั่นแหละ แต่เป็นของฝรั่งนี่เราเอามาลองปลูกดู เคยลองแล้วนะก็ก็ได้อยู่ แต่ว่ารากมันอาจจะไม่โตเหมือนที่ของบ้านเราเท่าไหร่ แครอทค่ะ มีแครอทมาด้วยนะคะ มีแครอทมาด้วย สลัดค่ะ สลัดนี่ก็จะมีหลายหลายแบบสลัดนะคะ หลายอย่าง อันนี้ก็สลัดที่นี่เหมือนกัน มันจะชื่อแตกต่างกันไป อันนี้ชื่อฮิลดาอ่า ไลจูนะคะ สลัดไลจูในชื่อเขา เอ่อ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษที สลัดนี่ชื่อฮิลเดอร์ฮิลเดอร์ชื่อสลัดนะ แต่ว่าอันนี้ก็ลิตเตเค็ม เนี่ยก็เป็นสลัดเหมือนกันนะคะ เนี่ยแล้วก็มันจะมีอีกยี่ห้อหนึ่งของผักชีพอดีไปเจออีกยี่ห้อหนึ่งก็เลยจะเอามาทดลองดูว่า ระหว่างสองยี่ห้อนี้มันอันไหนมันจะดีกว่ากัน เดี๋ยวจะทดลองนะคะ จะลองทดลองดูว่าอันไหนใช้ได้ดีมากกว่ากัน อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ที่แฟนแกชอบปลูกดอกไม้ ดอกไม้พวกนี้จะเราจะปลูกเฉพาะเป็นตามฤดูต่อปีนะคะ ถ้าปลูกแล้วถ้าเราปลูกแล้วที่นี่ดอกไม้พวกนี้มันก็จะ แบบว่ามันก็จะตายเพราะว่ามันอากาศเย็นเนาะ อันนี้เราก็เลือกมาปลูก มันก็มีหลายยี่ห้อเหมือนกัน เดี๋ยวทุกคนก็เดี๋ยวจะปลูกให้ทุกคนดูเนาะ เออลืมไปนี่ไงตกตกหล่น แต่ ผักกาดขาวหรือเขาที่นี่เขาเรียกชิเนสโกลนะคะ ทุกคนเรียกชิเนสโกล อันนี้ก็มีมีดอกไม้หลายพืชพันธุ์นะคะ หลายหลายอย่างเหมือนกัน อ่า อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นดอกไม้ ดอกไม้ที่มันผสมพันธุ์มาหลาย ๆ อย่าง เราก็ไปหว่านไปตามตามที่แฟนเขาชอบทำอะไรค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้เหมือนกันสารพัดพันธุ์ที่มันรวมกันไป ใส่เวลาเขาจะเขาก็จะไปหว่านไปอะไรตามอันนี้ของเขา นะคะ อันนี้อันนี้อันนี้เพิ่งเพิ่งเจอครั้งแรก ทุกคนนี่เพิ่งเจอครั้งแรก เป็นอ่าตะไคร้ตะไคร้ที่ที่ของที่นี่เขานำมาขายเพื่อก็จะนำมาลองมาปลูกดูยังไม่เคยปลูกตะไคร้ที่นี่ แล้วก็ต้องเราต้องอ่านวิธีในการปลูกเขามีวิธีให้เรียบร้อย มันจะมีถุงมาแบบนี้ ก็จะทดลองดูค่ะ เนี่ยก็จะเริ่มเริ่มทดลองดูแล้วว่าเป็นยังไง เนี่ยทุกคนเห็นไหมมันจะมีอันนึงที่พิเศษ อันนี้ชอบมากเลย เออแบบว่าอยากจะทำนี่ อันนี้คือครับอันนี้มันเป็น เห็นไหมคะ ทุกคนเรียกรู้ไหมว่าอะไร นี่จะจะทำให้ดู มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เราจะมาใส่ตะแกรงแบบนี้เข้าไป แล้วก็ตัวนี้เข้ามา แล้วก็เราจะนำดินมาใส่ตรงนี้ แล้วก็ปลูกดอกไม้ใส่ แล้วก็เอาแขวน เนี่ยเขาจะมีตัวให้แขวนมาด้วยนะคะ ในตัวนี้ จะให้เรามาแขวนด้วยเหมือนกันเนี่ยเนี่ยตัวนี้มันจะมีส่วนประกอบที่ให้เราแขวนมันจะเป็นอยู่สามกลุ่ม แล้วก็จะแขวนอยู่ข้างบนแบบว่าเราเลือกได้ว่าเราจะเอาแขวนตรงไหน อันนี้ก็คือเนี่ยซื้อมาสี่อันนะคะ เนี่ยมันจะเป็นในลักษณะนี้เราก็แขวนนะแล้วก็ปลูกดอกไม้เพื่อความสวยงาม เนี่ยก็ก็อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะทดลองดูว่า เราจะทำอะไรมั่งนะคะ ก็ประมาณนี้ วันนี้ที่ได้มาก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น เนี่ยก็เป็นที่แบบกระถางใส่ดอกไม้เหมือนกัน แต่ว่าเอาเราสามารถปลูกได้ประมาณดอกไม้ประมาณสอง สองต้นนะคะ แล้วก็ใส่ดินเข้าไป เดี๋ยววิธีอะไรต่างๆ แล้วก็เออแล้วแฟนเขาก็จะทำก็ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนดีใจมากเลยได้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้มานะคะ ก็แต่ต้องดูอากาศก่อนว่าอากาศมันจะทำให้เราปลูกได้ช่วงไหน แล้วก็เขาจะมีวิธีทุกอย่างให้เราดูอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ นี่แหละก็คือถ้าอากาศเริ่มร้อนหรือว่ามีเวลาหลังจากเลิกงาน หรือว่าไม่ได้ไปไหนวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการมาอยู่หลังบ้าน ปลูกผักปลูกหญ้าอะไรไปประมาณนี้นะคะ ทุกคนเอาจริง ๆ แล้วมันมีความสุขนะ มีความสุขจริง ๆ กับในสิ่งที่เราทำแบบนี้นะ โอเคนะคะ ทุกคนวันนี้ก็ทำคลิปสั้น ๆ ให้ทุกคนดูว่าวันนี้เราไปซื้อของอะไรมั่ง อากาศก็ดีดีนะ มันก็อากาศก็อาจจะเย็นหน่อยแต่ก็ดีอยู่ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ